บทบาทหญิงชายยุคใหม่ผิดหรือไม่ ถาม กล่าวกันว่าบทบาททางเพศในปัจจุบันมีความผิดพลาด เช่นผู้หญิงต้องออกไปทำมาหากินเหมือนผู้ชาย ต่างฝ่ายต่างทำงานและไม่มีเวลาเอาใจใส่ครอบครัว แต่สมัยก่อนถ้าผู้หญิงเป็นแม่ศรีเรือนอยู่กับบ้าน ก็โดนเอาเปรียบทางเพศ กลางวันเป็นข้าทาสรับใช้ กลางคืนก็ต้องเป็นโสเภณีประจำตัวของสามีอีก อยากทราบว่าถ้าเป็นไปตามธรรมชาติจริงๆ ความพอดีหรือความเหมาะสมควรอยู่ที่ตรงไหน การที่ผู้หญิงเก่งสามารถเป็นใหญ่ได้รับการยกย่อง จะกลายเป็นภาพตัวอย่างที่ก่อให้เกิดกระแสการทิ้งบ้าน หันมาแข่งกันทำงานหาเงิน เป็นการผิดธรรมชาติกรรมวิบาก แล้วจะได้รับผลข้างเคียงทางใดในอนาคตไหม ตอบ เรื่องของหญิงชายนั้น ถ้าคุณมองในแง่ความผิดความถูก ก็จะหาธรรมชาติที่แท้จริงไม่เจอหรอกครับ เพราะเมื่อไปเจาะจงว่าถูกสำหรับคนนี้ มันอาจไปผิดสำหรับคนอื่น แต่หากตั้งต้นกันว่า ความเป็นชายก็คือวิบากอย่างหนึ่ง ความเป็นหญิงก็คือวิบากอย่างหนึ่ง มีผลดีที่ให้สุขให้ทุกข์ไปคนละอย่าง ชายหญิงแต่ละคนมีกรรมเฉพาะตน และจะต้องได้รับผลแตกต่างจากคนอื่น ด้วยมุมมองนี้ถึงจะมีสิทธิ์เข้าใจ เข้าถึงเหตุผลของธรรมชาติ ตลอดจนได้ข้อสรุปอันเป็นประโยชน์ที่สุดได้ การสืบเข้าไปให้ถึงเหตุผลของการเป็นหญิงเป็นชาย ตลอดจนวิบากที่หญิงชายต้องแบกรับ จะทำให้คุณมองถนัดชัดเจน ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไม่ใช่ความผิดพลาดที่เราให้ผู้หญิง เรียนหนังสือเคียงบ่าเคียงไหล่มากับผู้ชาย เรียนจบจึงต้องทำงานกับผู้ชาย เท่าๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตก็ไม่ใช่ความผิดพลาด ที่เราให้ผู้หญิงอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เมื่อไม่มีงานทำ จึงต้องรับค่าจ้างดูแลบ้านจากผู้ชาย ทุกสมัยต่างก็เป็นทุกข์ไปคนละแบบ ถ้าบอกว่าผิด ก็แปลว่าต้องผิดด้วยกันทั้งคู่ ก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปพิจารณาครับ ว่าหญิงมองชายอย่างไร ชายมองหญิงอย่างไร เอาเฉพาะที่อยู่ในรู้สึกแบบดิบๆของคนส่วนใหญ่ ซึ่งก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำไม่เสมอกันทางเพศ ผู้ชายหลายคนมักไม่รู้ตัว ว่าเมื่อตนมองสาวด้วยสายตาหึ่นๆนั้น จะมีความโง่ที่สัมผัสได้ลอยออกมาเสมอ ทั้งนี้เพราะจิตที่ถูกย้อมด้วยราคะจนชุ่มโชกจะมืดบอด หาความสว่างเรืองด้วยสติปัญญาไม่ได้ ท่าทางพร้อมจะทำทุกอย่าง ยอมเสียทุกอย่าง เพียงเพื่อให้ได้ดับความกระหายทางเพศสำเร็จเท่านั้น ผู้หญิงจำนวนหนึ่ง ซึ่งรู้ตัวว่าเป็นที่ต้องการ จึงมักใช้ร่างกายและอากัปกิริยาล่อตาล่อใจชาย ถ้าเห็นผู้ชายเข้าสู่ภาวะโง่สนิท ขออะไรให้หมด ก็ถือว่าตนเป็นฝ่ายชนะและฉลาดกว่า ส่วนผู้หญิงหลายคนก็มักไม่รู้ตัว ว่าเมื่อตนมองเงินของผู้ชายด้วยตาลุกวาวนั้น จะมีความใจอ่อนฉายออกมาอย่างแจ่มชัด ทั้งนี้เพราะจิตที่ถูกห่อหุ้มด้วยความโลภจะอ่อนแอ หาความเข้มแข็งและความสง่างามไม่ได้ ท่าทางพร้อมจะยอมทุกอย่าง สละได้ทุกสิ่ง เพียงเพื่อให้ได้ทรัพย์สินมาจับจ่ายใช้สอยมากๆ ผู้ชายจำนวนหนึ่งซึ่งทราบดีว่ากลิ่นเงินของตนหอมหวน จึงมักหว่านทรัพย์ล่อตาหญิง และมองว่ากายหญิงเป็นสินค้า ถ้าเงินถึงสักอย่างก็ซื้อได้หมด ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม การเกี่ยงให้ฝ่ายชายเสียสละทรัพย์ เสียสละแรงเสียสละเวลา และการเกี่ยงให้อีกฝ่ายหญิงสละเรือนกายสละหัวใจ สละศักดิ์ศรีนั้น มีมาก่อนพวกเราเกิดมา และคงเป็นอยู่อย่างนี้หลังจากพวกเราตายไป ไม่ว่าชนเผ่าใดเผ่าหนึ่งเขากะเกณฑ์กันขึ้นมา ฉะนั้น นี่จึงไม่ใช่ความผิดความถูกของใคร แต่เป็นเรื่องความขาดและความเกินของแต่ละคน ไม่ว่าคุณเป็นหญิงหรือเป็นชาย ก็จะพบเรื่องไม่น่าชอบใจ และรู้สึกไม่เป็นการยุติธรรมสำหรับเพศของตัวเองเสมอ ยกตัวอย่างเช่น เราพูดกันว่าเพศหญิงเป็นฝ่ายถูกเอาเปรียบ ถูกกดขี่ และถูกมองว่ามีศักดิ์ศรีต่ำกว่าผู้ชายอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่จริงผู้ชายจำนวนหนึ่งถูกกดให้เป็นข้าทาสมาทุกยุคทุกสมัย มีให้เห็นทั่วทุกหัวระแหงเสมอ ทุกวันเนี้ยมีการเรียกร้องสิทธิสตรีกันอยู่ทุกวัน ที่นั่นที่นี่ แต่ความจริงก็คือ โลกให้เกียรติผู้หญิงอย่างชัดเจนอยู่แล้ว เช่นหลายประเทศให้โอกาสสุภาพสตรีได้เป็นถึงผู้นำของชาติ หลายบริษัทมีผู้หญิงกุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และหลายบ้านก็มีผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้า แน่นอนว่าการเป็นหญิงเหล็กหญิงแถวหน้าหรือหญิงหัวหอกนั้น มิใช่มาตรฐานผู้หญิงทั่วไป ผู้หญิงต้องบารมีสูงเกินใครในประเทศจึงเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ผู้หญิงต้องเก่งกล้าเกินใครในบริษัทจึงเป็นประธานได้ และผู้หญิงต้องมีฤทธิ์เกินใครในบ้านจึงข่มสามีให้อยู่หมัดได้โดยไม่โดนขอหย่า หากว่ากันตามหลักเหตุผล คุณต้องมองว่านี่เป็นเรื่องสมเหตุสมผลเฉพาะคน ถ้าเธอเก่งเธอก็ได้นั่งเก้าอี้คนเก่ง ถ้าเธอเก่งมากเธอก็ได้นั่งเก้าอี้คนเก่งมาก และถ้าเธอเก่งที่สุด เธอก็ได้นั่งเก้าอี้คนเก่งที่สุด ง่ายๆแค่นี้เอง ไม่ใช่ความจริงที่ทำความเข้าใจยากอะไรเลย หญิงเก่งมีกรรมอันใดส่งให้เป็นหญิง และมีกรรมอันใดส่งให้เก่ง พูดไปก็เหมือนกำปั้นทุบดินครับ สำหรับหญิงเก่งหลายคน อดีตกรรมก็เป็นไปในทำนองอยากเก่งแล้วก็เพียรพยายามจนได้เก่งสมใจ ซึ่งทางศาสนาเรียกว่ามีอิทธิบาทสี่สูง เท่านั้นยังไม่พอ ยังอยากเป็นหญิงอีกด้วย อันนี้ถ้าผมยกตัวอย่างเหล่าเฟมินิสต์หรือนักเรียกร้องสิทธิสตรี คุณคงนึกภาพออกชัดเจน พวกเธอไม่ยอมแพ้ผู้ชาย และสะใจที่ได้เป็นนายจ้างพวกผู้ชาย ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้ตนภูมิใจในเพศของตนไม่เสื่อมคลาย ความภูมิใจในการเป็นหญิงนั่นเอง ทำให้ได้เสวยภพหญิงอีกสมใจ สรุปคือสำหรับหญิงเก่งนั้น ถ้าพวกเธอไปได้ถึงดวงดาวที่อยากได้ ก็นับว่าเธอเดินมาจนสุดเส้นทางความปรารถนา ส่วนกรรมที่ทำไว้ในระหว่างเป็นหญิงเก่งมีอยู่แค่ไหน เธอก็ต้องรับไปแค่นั้น ไม่ใช่ว่ามีธรรมชาติกรรมวิบากอันใด บีบบังคับให้ผู้หญิงต้องรับผิดชอบแต่บ้านเรือนไม่มีสิทธิ์ออกไปทำงานนอกบ้าน ส่วนที่ว่าจะเป็นต้นแบบให้หญิงอื่นๆอยากเก่งอยากเป็นหนึ่งตามก็คงนับว่ายาก ผมไม่คิดว่ามาร์กาเร็ต แทชเชอร์และนางอินทิราคานธี จะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเจตนาเรียกร้องให้เหล่าสตรีมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากตนไปเรื่อยๆ การเป็นหมายเลขหนึ่งมักหมายถึงการทำสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น และหลายครั้งอาจหมายถึงการหลุดจากกรอบจำกัดทางเพศด้วย แล้วผู้หญิงที่เหลือล่ะ อันนี้คงเป็นประเด็นคำถามของคุณ นั่นคือ ผู้หญิงที่ไม่ได้อยากทำงานนอกบ้าน ผู้หญิงกลุ่มที่ไม่รู้สึกอยากเก่ง ผู้หญิงที่ไม่นึกอยากแข่งกับผู้ชาย แต่ถูกบีบให้หาเงินเหมือนผู้ชาย จะพากันตกที่นั่งลำบากในโลกยุคเราหรือไม่ เพราะหลายคนไม่ใช่แค่ทำงานนอกบ้าน แต่ยังถูกโยนภาระให้ดูแลบ้านช่องตามหน้าที่ประจำเพศอีก ยิ่งเห็นผู้คนมากขึ้น ผมก็ยิ่งพบว่านี่เป็นเรื่องจริงอย่างเหลือเชื่อ ที่ภรรยาต้องทำงานทั้งนอกบ้านและในบ้าน แต่ในทางกลับกันก็มีนะครับ และมีมากด้วย ที่ฝ่ายชายถูกใช้งานเยี่ยงวัวเยี่ยงควาย ออกไปไถนาไม่พอ กลับมาต้องถูบ้านอีก ถ้าจะกล่าวว่าเป็นเรื่องผิดปกติ ก็ต้องบอกว่าผิดธรรมชาติของการอยู่ร่วมกัน การที่คนแปลกหน้ามาอยู่ด้วยกัน แต่จัดสรรปันส่วนภาระหน้าที่ไม่เท่ากัน เกี่ยงภาระให้อีกฝ่ายแบกมากกว่าตนนั้น ถือเป็นการแสดงออกถึงความเห็นแก่ตัว สรุปแล้วผมคิดว่าปัญหาที่สามีภรรยาออกไปทำงานด้วยกันทั้งคู่ ยังเป็นเรื่องเล็ก ไม่ใช่ตัวชี้ว่าเป็นยุควิบัติแห่งสถาบันครอบครัว กับทั้งไม่ใช่เรื่องน่าเป็นห่วงว่าจะต้องเสวยวิบากอันเกิดจากการผิดกฎธรรมชาติแต่อย่างใด การขาดความรับผิดชอบ การขาดสามัญสำนึกในหน้าที่ของตนต่างหาก ที่เป็นตัวชี้ว่าต่อไปสมควรโดนวิบากกรรมเล่นงาน โดนโยนไปอยู่ในฐานะถูกเอารัดเอาเปรียบคืนเสียบ้างหรือไม่ การแบ่งเวลาเอาใจใส่ครอบครัว เป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบของทั้งสองเพศ สุดแล้วแต่จะตกลงกัน โดยอาศัยสามัญสำนึกเป็นตัวบอก ว่าใครทำอะไรได้แค่ไหน สมควรมีขอบเขตรับผิดชอบเพียงใด ในการทำบ้านให้เป็นบ้าน และทำให้เด็กในบ้านโตขึ้นมาด้วยจิตสำนึกรับผิดชอบเหมือนพ่อแม่ การมีเวลาน้อยไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย แต่การไม่ให้เวลาเลยต่างหากที่เป็นตัวชี้ว่าขาดจิตสำนึกรับผิดชอบ ไม่ว่าทำงานหนักหนาขนาดไหน ทุกคนต้องมีเวลาหายใจหายคอต้องกินข้าวต้องพักผ่อนนอนหลับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ หลังกินข้าวสัก10 นาทีหรือก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมง เข้าไปเยี่ยมลูกเข้าไปดูความเรียบร้อยของบ้าน มันต้องทำกันได้แน่ๆ และสำคัญคือแม้มีเวลาน้อยแต่ถ้าทำด้วยใจคนในบ้านของคุณก็จะยังถูกหล่อเลี้ยงไว้ด้วยความอบอุ่นจากกระแสใจของคุณได้ ไม่กลายเป็นเด็กมีปัญหาและไม่กลายเป็นผู้ใหญ่ตัณหากลับอย่างแน่นอนครับ หากกล่าวว่าไม่มีเวลาจริงๆต้องอยู่นอกบ้านตลอดต้องเดินสายชีพจรลงเท้าขึ้นเหนือล่องใต้ชั่วนาตาปี อันนั้นก็คงไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากบอกว่า อย่าเพิ่งมีครอบครัวขณะยังไม่พร้อมเลย คนมีครอบครัวคือคนที่รู้ตัวดีว่าพร้อมแล้วทั้งเงินทั้งเวลา ที่จะสละให้บ้านและคนในบ้าน คนเราเกือบทุกยุคทุกสมัยมักมองว่าการมีครอบครัว คือการมีอะไรให้เสร็จไป อาจไว้โชว์คนอื่นว่าฉันก็มีอย่างนี้แล้วไม่ผิดปกติแล้ว หรือไม่ก็บอกตัวเองว่ามีครอบครัวจะได้ไม่ต้องเหงาไม่ต้องอยู่คนเดียว มีคนดูแล น้อยคนคิดมีครอบครัวด้วยการเตรียมใจล่วงหน้าว่าตนต้องสละเวลาให้สมาชิกในครอบครัวได้เป็นคนดูแลบ้านได้ จิตสำนึกรับผิดชอบเกิดขึ้นได้ทั้งในชายและในหญิง ขอเพียงมีจิตสำนึกรับผิดชอบ ไม่ว่าคุณจะถูกเหวี่ยงไปตกอยู่ในยุคไหนสังคมแบบใด คุณจะไม่ทำบาปจากการใช้ชีวิตคู่เลยครับ